น้องมีนไปกินน้ำในครัวก่อนนะป๊า
เออไปดิปะ
อร่อยจังเลย
ไป
อืม
<laughs> อะไรเป็นอะไรล้มไปทำไม
ไม่ใช่
เฮ้ยบ้านเรามีปีศาจด้วยเหรอ ใช่เหรอ ไปดูใกล้ๆไปดูดีๆปีศาจอะไรมาอยู่ในบ้านเราได้ยังไง เฮ้ย นี่บีม ต้องเพลงนี้เลยแกเป็นใคร
ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว
แม่หมักหน้าอยู่ขยับหน้าไม่ได้
น้องน้องไม่เห็นแล้วอยากลอกออกอ่ะมันหงุดหงิดมือ
อะไร ไม่ได้ให้รอหมดเวลาก่อนเดี๋ยวถ้าหมดเวลาเดี๋ยวแม่เรียกและให้บีมลอกออก
เป็นแผ่นมาร์กหน้า
เออแผ่นหมักหน้า
อืมแปะ
ทำให้ผอมใช่ป่ะ
ไม่ใช่
มาทำให้ผอม
<laughs> ทำเป็นหน้าใส
โหหน้าใสด้วยเหรออืม
อืม ผอมคงไม่มีอะไรทำให้แม่ผอมได้แล้วแหละตัวเนี้ย
เดี๋ยวให้แม่มาเรียกถ้าเกิดว่าแม่จะล็อกหน้า
โอเค
จะเอาแผ่นมาร์กหน้าออกแล้ว
อีกแล้วค่ะวนมา <laughs>
อุ้ย หน้าใสเลยอะ
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
แผ่นมันทำมาจากอะไร
กระดาษ
เหรอ
เอ้ยทำมาจากแบบผ้าเป็นผ้าอะไรเงี้ย
อืมไหนลองแปะหน้าบีมต่อดิ
เอ้ยอย่าดึงเดี๋ยวขาดมันมีน้ำยาอยู่
อ๋อมีน้ำยาเหรอ
เปียกอยู่ แปะหน้าบาสอะได้
กำลังคันหน้าเลย
จะเย็นเย็น
อืมมีกลิ่นหอมๆด้วย เย็นๆมีกลิ่นหอมๆ
แปะแล้วเหมือนหน้า
คล้ายๆผ้าเย็นเลย
ใช่
แปะแล้วเหมือนหน้าผีสีขาว
ก็เอาออกมาจากตู้เย็นอะแช่เย็น
ถึงลอกได้ยัง
อะไรเพิ่งจะแปะจะลอกเหรอ
กีวีดีจะบูดบูดกีวีดีจะกูกูกู
<laughs> นี่ของดีนะ มาร์กหน้าอืมเขาเรียกอะไรนะ
ทิ้งไว้หนึ่งนาทีก่อนค่อยลอก เหมือนมัมมี่เลยบีม
กีบิดีบัมบัมบัมยูยู
บีมมาลอกมา พอแล้ว
นี่ยังมีน้ำครีมอยู่เลยนะ
ยังเปียกอยู่เลยอะ
ใช่
ทำอะไร ทิ้ง
ใส่ถังขยะ
<laughs> นี่ท่าอะไร ท่าสไลเดอร์พุ่งเหลาไหว้แม่ครับอ๋อวันแม่ปีนี้ พิเศษหน่อยครับพุ่งมาเลย
พุ่งมาเลย
อ่า อ่าไหว้แม่ ต้องกราบเท้าแม่ด้วยตามธรรมเนียมอืม อืม ท่าอะไรของคุณ
อันนี้ อืมขอบคุณนะครับ
หอมแก้มแม่ด้วย
โอ้
<laughs>
โหตัวโตแล้วเนี่ยดูสิ
ใช่ เดี๋ยวปีหน้าอุ้มไม่ไหวแล้ว รักแม่เปล่าบีม
คุณ
แล้วรักป๋าป่ะ
นะ
อืม
แม่กับป๋ากำลังน้องบีมนะครับ อืม